สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆมาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูเขียดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรสามหมู่กันนะคะ วันนี้เป็นเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ เรามาดูว่าอักษรสามหมู่ นะคะในภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะคำว่าอักษรสามหมู่นะคะภาษาไทยเป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์นะคะซึ่งจัดแบ่งตัวพยัญชนะไทยออกเป็นสามหมู่นะคะหรือ อักษรสามหมู่หรือที่เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรไตรยางศ์นะคะ อักษรสามหมู่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรไตรยางศ์ มาดูอักษรสามหมู่ได้แก่อะไรบ้างนะคะหมู่ที่หนึ่งเราเรียกว่าอักษรสูง หมู่ที่สองเรียกว่าอักษรกลาง หมู่ที่สามเรียกว่าอักษรต่ำ นะคะ คำว่าอักษรสูง อักษรสูงจะมีพยัญชนะอยู่ทั้งหมด11ตัวนะคะ มีขอไข่ขอขวดชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝาสอศาลาสอฤษีหอหีบและสอเสือนะคะอักษรสูงมี11ตัวนี้นะคะ ซึ่งในการผันวรรณยุกต์ อักษรสูงเราจะผันได้3เสียงนะคะมีเสียงอะไรบ้างผันเสียงเอกนะคะเสียงโท และเสียงจัตวา อย่างเช่นคำว่า ไข่ ก็จะผันได้ว่าไข่ไข่ไข่ คำที่สอง ผ่าผ้าผา อันนี้คือตัวอย่างการผันวรรณยุกต์นะคะอักษรสูงผันได้3เสียงมีเอกโทและก็จัตวานะคะต่อไป หลักในการท่องจำ หลักในการท่องจำพยัญชนะในอักษรสูง เราจะท่องว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเศรษฐีขวด อีกรอบหนึ่งนะคะ ผีฝากถุงข้าวสาร ให้ฉันเศรษฐีขวด เก่งมากค่ะเดี๋ยวไปฝึกท่องนะคะ มาดูอักษร หมู่ที่สองเรียกว่าอักษรกลางนะคะอักษรกลางนี้มีทั้งหมด กี่ตัวคะ 9 ตัวเก่งมากค่ะ9 ตัวนี้ประกอบด้วย กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปา และออ่างนะคะ9 ตัวนี้นะคะในอักษรกลางเราจะผันวรรณยุกต์ได้ครบ5เสียงเลยนะคะมีเสียงอะไรบ้าง ตั้งแต่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ อย่างเช่นคำว่าปอยคำแรกปอยเรา ผันวรรณยุกต์ได้ว่าปอยปล่อยป้อยป้อยปล่อย คำว่าแกง แกงแก่งแก้งแกงแกง นะคะอันนี้คืออักษรกลางผันได้5เสียงนะคะต่อไปหลักการท่องจำอักษรกลางท่องว่าอย่างไร ท่องตามนะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง อีกรอบหนึ่งค่ะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเก่งมากค่ะ ต่อไปจะเป็นอักษรต่ำ ในอักษรต่ำมีกี่ตัวคะเด็กๆจำได้ไหมคะ อักษรต่ำมี24ตัวค่ะเก่งมากเลยมีตัวอะไรบ้าง โอ้มี คอควายคอคนคอระฆังงองูชอช้างซอโซ่ชอเชอยอหญิง ทอนางมณโฑทอพุทธเท่า นอเนนทอทหารทอธงนอหนูพอพานฟอฟันพอสำเภา มอม้ายอยักษ์ รอเรือลอลิง วอแหวนลอจุลาและหอนกฮูกนะคะ24ตัวนี้เป็นอักษรต่ำนะคะซึ่งในอักษรต่ำเราจะผัน วรรณยุกต์ได้อย่างไรแต่ก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์นะคะเรามาแบ่งอักษรต่ำออกเป็น2อย่างนะคะได้เป็นอักษรต่ำคู่ ซึ่งในอักษรต่ำคู่นี้จะมี14ตัว นะคะมีตัวอะไรบ้างคอควายคอคนคอระฆังชอช้างซอโซ่ชอเชอ ทอนางมณโฑทอพุทธเท่าทอทหารทอธงพอพานฟอฟันพอสำเภาและหอนกฮูก อักษรต่ำเดี่ยวตัวนี้มี14ตัวนะคะอักษรขออภัยค่ะอักษรต่ำคู่อันนี้คืออักษรต่ำคู่นะคะ เราสามารถจับคู่ อักษรสูงกับอักษรต่ำได้7คู่นะคะ ไม่เป็นไรอันนี้ข้ามไปเลยนะคะต่อไปหลักการท่องอักษรต่ำคู่เมื่อกี้นะคะท่องว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อีกรอบหนึ่งค่ะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ นะคะไปฝึกท่องมา ต่อไป อันที่สองคืออักษรต่ำเดี่ยว ในอักษรต่ำเดี่ยวนี้จะมีอักษรอยู่ทั้งหมด10ตัวนะคะได้แก่งองูยอผู้หญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือ รอเรือลอลิงวอแหวนลอจุฬา นะคะ ซึ่งการผันวรรณยุกต์ในอักษร ต่ำนี้นะคะจะผันได้3เสียงนะคะ จะผันได้3เสียง เสียงแรกเลยเสียงสามัญ ต่อไปเสียงโท เสียงโทนักเรียนจะสังเกตว่าจะมีวรรณยุกต์เอกในเสียงโทของอักษรต่ำจะเป็นวรรณยุกต์เอก นะคะ เสียงตรีจะมีวรรณยุกต์โท นะคะ จำไว้เลยเสียงสามัญเสียงโทโทเป็นเอกตรีเป็นโท นะคะ คำแรกคำว่าลม ผันได้ว่าลมล่มล้ม คันขั้นคัน นะคะอันนี้ผันได้3เสียงเหมือนกันนะคะโอเคการท่องจำอักษรต่ำเดี่ยวเมื่อกี้นะคะ ท่องว่า พูดตามนะคะงูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก อีกรอบหนึ่งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก เก่งมากเลยค่ะโอเค สำหรับ อักษร ไตรยางศ์นะคะอักษรสามหมู่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรไตรยางศ์นะคะเราก็จะ สรุปกันนะคะว่าอักษรไตรยางศ์เนี่ยแบ่งออกเป็น3หมู่นะคะอักษรไตรยางศ์คืออักษร3หมู่หมู่ที่1เรียกว่าอักษร กลาง อักษรกลางมีทั้งหมด9ตัว นะคะ ท่องว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ต่อไป2อักษรสูงอักษรสูงมี11ตัวใช่ไหมคะอักษรสูงมี11ตัวท่องได้ว่า ผีฝากถุงข้าวสาร ให้ฉันเศรษฐีขวด นะคะ อักษรหมู่ที่3คืออักษรต่ำอักษรต่ำก็จะท่องได้2อย่างนะคะก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่ออีกอันหนึ่ง งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะอันนี้ก็ ให้เด็กๆนะคะกลับไปทบทวนนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วคุณครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ